สวัสดีครับ วันนี้นะครับออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะ วันนี้ก็นะครับ รถเริ่มโล่งแล้วนะครับก็ทยอยขายออกไปค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกำลังเติมรถเข้ามานะ วันนี้มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเจ้าคันนี้นะ เลขไมล์ 88,000 นะครับ นี่สำหรับเจ้า Toyota Vios นะครับเป็นเครื่อง 1.5 นะครับหรือ 1,500 นะครับเป็นตัว Entry Gear Auto นะครับหรือเกียร์เริ่มหรือตัวเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ นี่ แต่รถสวยนะครับสีเดิมหมดทั้งคันเลยนะครับราคาเล้าด้วยนะครับราคาบอกไปเลยครับราคา 294,000 บาทนะ 294,000 บาทนะครับได้ Toyota Vios นะครับ เลขไมล์แท้ นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้แน่นอนรวมไปถึงเช็คประวัติได้นะครับมีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะครับรวมไปถึงการ maintenance นะครับตามระยะที่ศูนย์กำหนดด้วยนะครับสำหรับเจ้า Toyota คันนี้เป็นปี 2019 นะ เป็นปี 2019 นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะกระจังหน้ารวมถึงกันชนเป็นแบบสีดำนะครับเป็นสีเดิมโรงงานสีบรอนซ์เงินนะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับนี่แบบนี้เลยสวยๆนะตัวล้อยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับมี แผ่นครอบล้อให้แบบสวยงามอยู่แล้วนะครับนี่แบบนี้เลย นะครับ นี่ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะ แล้วก็มีไฟ ท้ายทับทิมนะครับกันชนล่างนะครับ มาเดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับแล้วจะได้บอกตำหนินะคันนี้ยังไม่ได้ทำการเคลมรวมไปถึงการ detailing นะครับยังไม่ได้มีการล้างเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับผมเป็นเบาะผ้านะเล่นลายตามสไตล์ Toyota นะครับ Vios นะจะเป็นลายออกตารางสีส้มนะนี่แบบนี้เลยนะครับ เบาะคนนั่งนะครับ เบาะฝั่งผู้ขับขี่ก็มีรอยยับรอยย่นนะครับเนื่องเกิดจากการใช้งานนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ว่าเบาะนะครับ คู่หน้านะครับสวยๆเลยนะครับ เบาะหลังนะครับกิ๊บๆเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับนั่งสบายๆนะครับ นี่ครับ ออฟสูงประมาณ169นะครับ ก็ขาไม่ชนนะครับก็ ระยะห่างกับตัว หลังคารถนะครับก็ยังมีช่องว่างนะครับทำให้ไม่อึดอัดนะครับมีที่วางแก้วน้ำ1จุดตรงคอนโซลกลางนะครับอันนี้จะเป็น มุมมองผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่แบบนี้เลยเบาะกิ๊บๆเลยนะครับสวยๆนะเครื่องยนต์ 1.5 นะครับกำลังดีครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็รถนะครับเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะสามารถที่จะ เดินทางหรือว่าใช้ในเมืองนะครับ คล่องตัวแน่นอนนะครับผม นี่มา อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ผู้ขับขี่นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 88,811 กิโลเมตรนะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนครับการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับ นี่วิทยุเป็นวิทยุทั่วไปเลยนะครับมีช่องใส่ซีดีให้นะครับ แอร์แบบนี้นะครับแอร์เป็นแอร์ manual นะเกียร์ออโต้มีจุดชาร์จนะครับ power output นะครับ12โวลต์120 วัตต์นะครับตัวนี้ ก็หาอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับมาเสียบได้เพื่อทำการชาร์จนะครับนี่แล้วก็อันนี้สำเนานะ นี่ครับปี19นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับในเลขก็จะเป็น 1,496 ซีซี 108 แรงม้านะครับลำดับเดียวนะครับบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ แล้วก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะครับกระจกมองข้างก็สามารถที่จะปรับได้ตามสรีระเลยแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับผมนะส่วนของพวงมาลัยยังไม่มีมัลติฟังก์ชันอะไรนะครับผมเดิมๆเลยนะครับ แล้วที่ออฟบอกว่า รถหมดสัญญาเช่าข้อดียังไงข้อดีเวลารถหมดสัญญาเช่าเนี่ย มันเป็นป้ายแดงนะครับมือหนึ่งของบริษัทอาคเนย์ให้ผู้เช่าก็คือเป็นหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานเอกชนก็ตามนะครับ ในระหว่างที่ผู้เช่านะครับทำการเช่าครับจะต้องทำการ maintenance ตามระยะที่ศูนย์กำหนดนะอันนี้ของโตโยต้านะนี่โตโยต้าเชียงรายนะครับ นี่ นะครับก็เข้ารับการ maintenance ไปนะครับอันนี้เขาก็จะมีประวัติอยู่แล้วซึ่งลูกค้าจะสบายใจได้เลยว่ารถอะเมื่อเทียบกับเลขไมล์นะครับตามในศูนย์ที่ลำ ไป เช็คระยะมาหรือว่าบำรุงการรักษามานะครับเลขไมล์กับตัวรถเนี่ยนะครับจะต้อง ตรงกันแล้วก็มีประวัติการรัก maintenance นะครับบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะ แม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นตัดเรื่องการกอไมล์ไปได้เลยเนาะ คันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะอันนี้แจ้งลูกค้าไว้ก่อนเลยนะครับ รถก็เดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลย นี่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้ นะครับเดิมๆหมดนะ นี่ครับ น็อตเนิร์ดประตูหลังนะครับไม่มีถูกถอดถูกไอ้นี่แน่นอนนะครับ สวยๆนะครับ น็อตประตูหน้านะครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตเดิมๆนะ มาในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันนะครับ นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1,500 นะ ประหยัดประหยัดเลย อันนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ หรือ detailing นะครับผมก็นะครับ ยังมีคราบฝุ่นคราบ สกปรกนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้เลยเพราะว่าเราแบบเอารถมาถ่ายเรียวๆก่อนนะครับ แต่ตรงนี้เราเก็บงานตามใบเคลมนะครับ รวมไปถึงการล้างนะครับ สปาภายนอกภายในนะครับ ห้องเครื่องสวยงามอยู่แล้ว เดี๋ยวเราพ่นสวยๆเลยนะครับ นี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับ ยาซิลิโคนเนี่ย ยิงแบบ เดิมโรงงานเลยนะ เล็บจิกไปลงปกติเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่นะ น็อตเนิร์ดเดิมหมดเลยนะครับ คานเดิมนะครับคานซ้ายขวาเดิมหมดนะ นี่ครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับเลย นะ สวยๆเลยนะครับ ราคา 294,000 บาทนะ ได้แบบนี้เลยนะครับผมเลขไมล์แท้ นะครับไมล์ไม่ข้ามแสนด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกระโปรงหลังท้ายนะ นี่ น็อตเดิมๆนะ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับน็อตเดิมๆนะครับร่องน้ำนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ นี่ด้านนี้ร่องน้ำเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะ คันนี้ยางอะไหล่ครบๆเลยนะครับแม่แรงนะครับอุปกรณ์ถอดน็อตล้อนะครับต้องครบนะก่อนส่งมอบต้องตรวจเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รถคันนี้เดิมจริงๆนะ มีก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับตามกันชนท้ายนะครับแบบที่ออฟ ได้ชี้นิ้วไว้นะครับตัวนี้เราทำการเก็บ งานก่อนส่งมอบนะครับเพราะว่าเวลารถเข้ามานะครับจะต้อง recheck นะครับคำว่า recheck ก็จะ มีการตัดประกันป.1 ครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งประกันมันจะเป็นป.1 นะครับป.1 แบบกลุ่มนะครับเขาก็จะทำการที่จะมาตัดประกันคือออกใบเคลมครั้งสุดท้ายเมื่อรถกลับเข้าโกดังและหมดสัญญาจากหน่วยงานแล้วนะครับลูกค้าก็สบายใจได้นะครับว่าเรามี ชุดใบเคลมแน่นอนนะครับค่า Excess ลูกค้าไม่ต้องเสียนะครับทางออฟเป็นคนดำเนินการให้นะ นี่ทางออฟเป็นคนดำเนินการให้นะครับโอเคสำหรับเจ้า Toyota Vios นะครับ 1.5 Entry Auto นะครับปี 2019 คันนี้นะ อย่างที่บอกครับไมล์ 88,000 นะครับออฟขายอยู่ที่ 294,000 บาทนะ 294,000 บาทราคาซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ราคาซื้อสดคันนี้ไม่มีบวก VAT แล้วนะ สวยๆแบบนี้นะครับ ซื้อสดได้เลยนะครับ มีค่าโอนเล่มอยู่อีก 2,700 นะ อันนี้ก็คือค่าตัวรถเนี่ย 294,000 บาทนะครับ ไม่มี VAT แล้วก็ชำระค่าโอน ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่เขาจะบังคับโอนให้ลูกค้าโดยตรงนะครับ จะไม่มีการโอนลอยนะ อีก 2,700 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าราคานี้สุดคุ้มจริงๆครับสำหรับ vios ปี 19 นะ ยังไงแล้วลูกค้าติดต่อเข้ามาหาออฟได้เลยนะ จะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับ แจ้งออฟได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์มี VAT นะครับ มี VAT 7%นะแจ้งก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นไปตามเครดิตของลูกค้าแล้วก็จำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนด้วยนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตอยู่นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ก็จะดูว่า 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี ลูกค้าอยากจะผ่อนกี่ปีให้ออฟคำนวณค่างวดให้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ รีบติดต่อเข้ามานะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเมื่อเช้าออกไป 4 คันแล้วนะครับเมื่อเช้าออกไป 4 คันละยังไงแล้วนะครับ ฝากไปด้วยนะครับกับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะ ยังไงแล้วรีบทักทายเข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ออฟด้วยนะ อย่าลืมนะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ